วันนี้เราก็มาแกะกล่องพลาสติกใส่รองเท้ากันนะฮะ ออเดอร์มาก็ไม่ได้แบบว่าราคาแพงอะไรมากมายนะ ชิ้นแบบว่าหลักสิบ สุดติ่งกระดิ่ง โอ้โห จัดไปอย่าให้เสีย ทางร้านเขาก็แพ็คของแบบว่ามาดีสุดๆนะ ประกอบชั้นวางรองเท้าราคาถูกๆไม่แพงนะ ไปหาตำกันได้ ตรงนี้มันรกๆนะ เดี๋ยวดู after before พอประกอบออกมาแล้วเป็นยังไงนะ วิธีประกอบนะ เริ่มแรกปุ๊บเราก็พับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ แล้วก็มาประกอบช่วงท้ายด้านล่าง ก็หักกันไปทุกๆมุมนะ ให้มันได้มุมแบบพอดีพอดีนะคะท่านผู้ชม พอเราพับลงไปเสร็จทั้งหมดแล้วปุ๊บ เราก็จะเอาด้านที่มันแบบว่ามนๆนะ เอาตรงๆขอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะใส่ลงไปก่อนนะ แล้วก็เอาอันสุดท้ายนี้ประกบไปนะ เหมือนปิดกล่องแบบสวยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมีขอบใส่แบบใส่แบบง่ายๆเลย แต่ที่มันยากก็ตรงยากไอ้เนี่ยที่มันแบบปิดฝา เวลาเราประกอบชิ้นแรกมันจะยากมากนะ สำหรับความคิดของตาเองนะ แม่งโคตรยากเลย พอเราประกอบไปหลายๆชิ้นแล้วมันจะเริ่มมา อ่า เริ่มเข้าทรงแล้ว ตรงมุมเขาจะมีมุมแบบมาให้สามมุมเราก็พับลงไปนะ แล้วก็ดัดๆหน่อยอะ เวลาเราประกอบเราก็จะแบบ ไอ้ตรงที่ดึงฝาเปิดอะ มันจะเรียบๆใช่ไหม ก็เอาไว้มุมบนทางด้านขวานะ แล้วก็ยัดๆมันลงไปอะ เดี๋ยวมันก็เข้า พอมันจะดังกึกๆอย่างเงี้ย ตบเลยอะ ต้องรีบตบเลย เดี๋ยวมันจะเด้งหลุดออก เนี่ยก็เปิดฝาเข้าล็อกมันพอดีเลยนะ อันนี้ก็มาลองประกอบอันสีม่วง เขามีหลายสีมากนะ มีสีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีขาว สีครีม สีดำ โอ้โห แบบเยอะมาก คือประเด็นแบบว่าไอ้มุมเนี้ย มุมเน่าๆเนี่ย สองปีอะ ไม่เคยได้จัดใหม่เลย เน่ายังไงก็เน่าอย่างนั้นนะ ก็เลิกดียามดีอะ จัดให้มันดูแบบสวยงามนิดนึงอะไรอย่างนี้ เก๋ๆเท่ๆกันไปนะคะ เราก็มาดูรูปภาพหลังที่แบบว่าเฮ้ยหลังจัดเสร็จแล้วมันดูแบบเอ้ยเรียบร้อยว่ะอะไรเงี้ย ดูดีสุดๆเลย ดูมีระบงระเบียบมากขึ้นอย่างนี้นะ เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะทำคอนเทนต์อะไรแนวไหนเดี๋ยวไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชม บาย